เข้าสู่ วีซีหนึ่งร้อยตานะครับผม มาที่วินเลยนะ สี่ วี สี่หนึ่งร้อยตา อี พี อี พี ที่สามแล้วนะครับ
ขอของหน่อย
ผมเริ่มกันจากแรงไดมอนด์หนึ่งนะ ตอนนี้อยู่ไดมอนด์สอง ในคลิปที่สามแล้วนะครับ ฝากไปอะไรกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมอยากจะให้ใจเล่นสุดๆ แล้วก็เล่นระดับเป็นไดมอนด์ นะครับผม ผมยิงหัวแตกแล้วได้เลย
First blood.
ฝากกดติดตามช่อง TikTok ผมด้วยนะครับ ยูทูบผมด้วยนะ มาครับผม รอบนี้ที่นึกก็เหลือสามคนนะ ที่จริงเหลือสองเดี๋ยวเข้าช่วยกัน โอเค แล้วก็ยิงช่วยเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนลาดไอ้สัตว์ ยิงช่วยเพื่อนแต่เพื่อนลาดที่
Double kill.
ปั๊มยาก่อน ตอนนี้ศัตรูเหลือคนเดียวนะครับ ที่เราไม่สี่ ก็ ไม่รอดเด้อไอ้สัตว์เอ้ย เพื่อนกูเยอะ เพื่อนกูเยอะนะ เพื่อนกูเยอะ เดี๋ยวข้างบนนะครับไปเลย เราจะไปช่วยเพื่อน
Triple kill.
เอาเอาเพื่อนจัดการได้นะ
ขอของหน่อย
แล้วก็ได้มาหนึ่งแต้ม นะครับ ผมจะเล่นเป็นปืนนี้กัน
ขอของหน่อย
First blood. Double kill. Double kill.
แล้วก็จะกลับได้แล้วมาอีกแต้มหนึ่งนะครับ เป็นแต้มที่สองนะครับ
First blood. Double kill.
เราจะฟ้าชัยชนะได้หรือเปล่าครับ มาดูกันตอนนี้ ตัวแรกก็ แต่ตัวแรกก็แตกเลยนะครับผมหนึ่งคิวนะครับ
First blood.
หัวแตกด้วยนะครับ เวลาเจอตัวนี้ มีตัวอยู่ข้างหลัง นะครับ เพื่อนเราไม่รู้ คีเพื่อนเรารู้เลยนะครับ ที่เขาออกมาแล้วนี้ ออกมานะครับ ชนะครับผม
Triple kill.
เยี่ยครับผมชนะแล้วครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งดาวนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฟังความบันเทิงนะครับผม ไปกันเลย let's go.